โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญและกัลยาณมิตรในจังหวัดราชบุรีได้นำผักผลไม้มาถวายที่โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประกอบด้วยมะพร้าวจำนวน 2,000 ลูก สับปะรด 800 กิโลกรัม แตงโม 950 กิโลกรัม กล้วยน้ำว้า 100 หวี ฝรั่ง 100 กิโลกรัม รวมทั้งได้ถวายผักสดหลากหลายชนิดยังความปลาบปลื้มปิติใจให้แก่ผู้ที่มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้ทุกท่านนะคะและสำหรับการถวายสังฆทานโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายได้มีกิจกรรมให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญผ่านระบบซูมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพิธีตักบาตรออนไลน์ประจำวันพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและสำหรับพุทธศาสนิกชนที่อยากร่วมถวายสังฆทานด้วยตนเองสามารถนำข้าวสารอาหารแห้งและอาหารสดนะคะเดินทางมาร่วมบุญได้ที่ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0875185556 และ 0806021215 ค่ะ